นี่ผู้อยู่ทางนอกว่าล่ะ นักข่าว
มีอยู่หลวงพ่อ ส่วนมากก็ไปพัก
ทั้งหลายคนอยู่สิ
บ่พักหลายคนดอกมีแม่ยังแม่อิน
โอ้
หมู่นั้นก็ลังเข้ามาเบิด
คุณน้อยคุณน้อยเพิ่นก็สมสมเข้าไปอยู่อยู่มื้อคืน
กับผู้น้อย
อืม
อาบหอด
พวกก็เจ้าเฮ็ดกุฏวัฒนแล้วก็จะเฮ็ด เสียง เฮ็ดเรื่อย
คือว่าสายน้ำกุดแล้วว่าขันตาไหล เตินเตินอยู่ว่าซั่นอยู่ทางนอก
คือว่า
หมู่กุดเขาเจ้าสร้างไม้ต่อหัวกอกไว้บัดนี้มันหลุด
อื
น้ำไหลพะนะหลวงพ่อ
ม
คุณละผมแดงๆ ถือแล้วว่า
เคยเป็นน้ำคล้องกับไข่แน่ยันแต่เป็นน้ำป่าป่าบาดาลไปแล้ว น้ำคล้องก็ปล่อยมันไหลไปแล้ว เจ้าเห็ดกอก
อยู่แม่น้ำบาดาลตัวนั้นอยู่ห้องน้ำ
เห็ดกอกบดีกับน้ำบาดาลก็เสียค่าน้ำเนี่ย ว่ามันเพิ่นเอากกย่างไปปลูกใส่กกย่างไปสามหันโอ้ยมันก็ ที่กันให้ทั้งไรล่ะ เท่าห้านไปแล้ว ไปขึ้นสูงกกไม้มันอันตราย แล้วให้กกปุ่มเป็นอุ้มเป็นห่มหลายๆว่าท่านบอก เด้
คือตัดแปลนเถอะหลวงพ่อ
เห็ดเป็นร่องโลด ว่าอาจารย์ ทำที่ไปบอกคนตัด มันก็เลยแปลน พวกจักทำ ว่าสิเอาต้นเนื้อเอาละงาเพื่อว่าท่านว่าเอาต้นมันก็ตัดใส่บาดมันสูงเด้ลูกย่าง
ตะกี้เหลียวบ่เห็นกุดบัดนี้แปลนหมดแล้วโลด
อืม เอาเข้าไปโอ้ยนี่ก็ตกใจอยู่ตายว่าท่าน ความเห็นคนมันต่างกันก็เป็นเหมือนกัน <laughs> หน้าคิดต่าง มาจากเขาอุ้มพอได้ห่ม แท่นกกไม้กกหยัง <coughs> นี่คือแปลนเมื่อ สีเงาขึ้นไปบัดนี้ล้มมานี่โอ้ยกุฏิอะไรแน่อันตรายละ เอาไว้แต่ งามก็มีส่วนดีแต่อุ้มล้ม คนออกห่างแล้วก็ไปเล่ง ภาวนาเข้าไป ไม่มีอย่างดอกอันไหนก็เฮ็ดหลายแล้ว ปลูกไม้ก็ปลูกหลายแล้วก็มีแต่สอมรักษา แล้วก็บ้านอื่นก็เจ้าก็มาซอยปลูกได้ดีอยู่ มันก็เบี้ยอย่างนั้นเสียเจ้าเขาทางใน รดน้ำฉีดเขาพอ ซุ่มแล้วก็ปลูกได้แล้ว ทางในที่เอากกไผ่ออกแต่ว่ากกไม้ไผ่แห้งก็เจ้ามาใส่หลายแต่
พระถ้าทำไงให้ครับผม
ไม่มีคนเฮ็ดสูงมีอย่างนั้นติ
มันที่สูงก็มีที่ดินบอกว่าไปจะให้ลงอกมั่งก็เลยเก็บไปไว้ตรงนั้น
อืม
จะย้ายกันวันนี้มั่ง ย้ายไปกองไว้ดีๆ มันผลผู้เดียวมันก็เลยไปย้ายยาวมาเรื่อยๆ
อืมโอ้ยเอาไปสูงมีอย่าง
ผมพวกผู้เฒ่าตัดออกเสียแต่ต้นนี้มันดีๆไว้ที่มันแห้งก็ตัดออก
อืมให้
ที่ตอมันก็เนี่ยก็
เอารถมา เกตออกจักน้อยเราก็เฮ็ดเอาหินคุกหนทางสอดออกมาหันนะ เข้าไปว่านเข้าไปบ่ได้ มันไปตันกกไผ่ด้วยกล้วยขวางอยู่ ว่าระบายรถย่ำงานศพไหม มันไปเบียดกันหูกันอยู่ทางคุณทางเขามาแล้วก็ผู้ใดก็จะเข้าไปใกล้ๆไปเลยก็บ่มีทางกลับ แต่มันมันแวะออกมาสะดวกอยู่ทางก็กว้างอยู่ <coughs> ไปท่อนเขาจังน้อยวันไหนมันเน่านะก็เอาเขาวันไหนมันหลุม ถมหลุมถมอย่างไหน <coughs> ทางวันเวออกมาหัน บ่มันเทปูนดอกเทปูนก็ไม่ตาย ไปเห็นเอาหินคุกมาเทวันน้ำมันจังซึมลงง่าย <coughs> ติดท้องมากเบิ่งซอยนั่น ก็จะเอา หินมาตั้งนอกก็กองง่ายอยู่ หินคุกมาห้อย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 ออกมาตั้งออก น่าเป็นวังเวกวันเวกก็ปฏิแลนออกง่าย มันศพไป <coughs> บ่ได้ไปดูแลอยู่หันบ่ได้ไป มื้อนี้จะไปตั้งไอ้เก้าอี้เด้อ มันเป็นระเบียบของวัดไว้ เออ <coughs> ยืนเอาก็นั่งบ่ได้ จะได้ดีๆงามๆไปเอานั่งเก้าอี้ไม่ใช่แม่ขาวนั่งอยู่ต่ำๆไปนั่งโคโมกเคเมทุกคน แห้งอีหมอก ไปวัดกราบไหว้สักการะบูชากันไปวัดไปบ้านน้ำบ้านน้ำป่าน้ำดงบัวเด้ วัฒนธรรม สร้างมาไว้ให้หนังจ้างมาไว้ให้หนังกระช่วงหนึ่งตัวกระช่วงหนึ่งมันจะเป็นคนหน่อยว่าเงินรัฐบาล ช่วงสำนักสำนักพุทธพุ่นก็มีอีกพุ่น บ่ซอยเหลือ <coughs> พระเฮ็ด ทางถูกต้องตามหลักธรรมวินัยสิมา วัดโทษแนวใดอ๋อ พยายามพระเข้าบ้านไม่ให้ นั่น <laughs> นั่งห้อยเท้าเด้ หลักเสติวัดเวลานั่งในบ้านเข้าไปนั่งในบ้านมีอย่างแน่สิล่ะ บอกเพื่อนตัวว่านี่โยมเข้าวัดสิห้ามในจังน้อยบ่ได้ติ ห้ามนั่งห้อยเท้า นั่นนี่เกิดก็ถอดบ่ได้ติ เอามึงรู้ เอาพระธรรมวินัยมาเว้าสู้กันมึงรู้ นี่ที่เป็นเมืองห้างประเทศห้างประเทศ หากันกินเหยียบน้ำทำลายกันกินก็เอาแม่พวกไรก็เฮ็ดเอาแม่วัดป่าดิ อันผู้ใดก็ว่า นั่งว่าได้เดี๋ยวรุ่นก็จะมาตั้งไว้วัดตัว สถานที่ฝึกหัด บ้านในวัด รักษาซึ่งกันและกันนี่วัดดีๆมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยนี่ บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย รู้จักว่าบ้านก็คือคนบ้านคนในโลกสิไปเพ่งตะเฮียนตะซ่านซื่อๆติ บ้านและวัดขัดกันช่วยก็อวยชัยเนี่ยบ้านและวัดขัดกันก็วันไหล ก็ขัดกันแล้วผู้นึงให้นั่งผู้นึงให้ ยืนน่ะ นั่ง เบญจางคะเนี่ย กราบด้วยเบญจางคะนั่น นั่งเทพธิดา นั่งเทพพระบุตรเนี่ย นั่งจะได้นั่งกัตบาทก็ยังดีอยู่เลยนั่งวัดตานั่งสมาธิภาวนา นั่งคุกเข่าก็ได้นั่งกัตมาเต้ นี่เศร้านั่งวันละติ เออร่ำเขานี่ผู้ใดก็ว่ายันแต่ว่านายหลวงว่าถามหลายถามหลายถามก็ถามรถแนวนี้ถามมากก็จะถามมันก็จะตอบไปได้คือกันตัว ถามไปตามหลักเหตุศีลธรรมของพระเจ้าซึ่งพระผิดธรรมอยู่ในว่าได้ตัว นะ ไปหาอย่างที่ไปถือเหตุอย่างกิเลสตัณหาทิฏฐิมานะ ไปตั้งไว้ โอ้ย มันถือค้นไว้ วัด กายได้กราบวัดวาจา ว่าเงียบก็เงียบพ่อเว้าก็เว้า เว้าแต่สิ่งที่เป็นศีลเป็นธรรมตัว วัดใจให้ใจนิ่งสงบตามคำของพระพุทธเจ้าสุขเกินยิ่งกว่าความสงบไม่มี นั่น สัพโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาภวะเตโต สัพพเวลา อันโต เนปุโต จตุวังภวันสัพเพ ติโย วิวัชชา ตุสัพพะโล โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุสี เต กาโยโก ภาวะเพวะ ทนาสิ เลสเนจังโว ปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง